ดูน้ำกันพี่น้อง ติงบ่ยอดติงบ่ ติงแล้วพี่น้อง
ดึงแล้วดึงแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีรีมา Sukhothai พี่น้อง เป็นยังไงเนาะ
ดึงมาแล้วดึงมาแล้วโอ้ย
โอ้บาดแล้วพี่น้อง
ล่วงเบิด
สองเส้นเทิงคือเก่าพี่น้องเอ้ย นำเล็กพี่น้องมองนี้
แต่ยังดียังมีปลาติดอยู่ หมุนขายอใหม่ก็ได้
แบบมันมาพี่น้องเอ้ย
ลงพอดีไหมพอดีก็ไม่เป็นไร
ลงบุหอดพื้นออกมันลอย
น้ำมันเยอะป่ะ
น้ำมันไหล ยังโดดก็ยังใช่อยู่
ไปแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ไปเลย
โดดไปเลยพี่น้องเอ้
โอ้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 มันโดดอยู่ในป่าไหม
ย เก็บกันพี่น้อง หัวเสียบครับ ก็คนกันหลายพี่น้องเนี่ยครับเราเข้ามามันนี่ก็คืออยู่
ตั้งหลายปาก <laughs> ยกกันอยู่
หลายป่าอยู่พี่น้องแต่ว่าปลาสิเป็นยังไงบ่ฮู้คือกันครับ
ยกกันเพียบเลยเนี่ย
ยกกัน หลายครับ แต่แถวนี้ก็จะมีผมข้างๆก็มีปลาล่อใกล้ๆกันครับ
เลยโค้งไปเนี่ยก็เลย
บางอันล่อน้อยก็ย่อก็สิหงายไปครับ
เขาไปธุระกันไหม
บ่ว่างบ่ยังกันนะครับ ไปบ้างก็ไม่สิพี่น้องส่วนก็ยกย่อครับตามคลองนี่แหละ แต่ส่วนมากเพิ่นก็ใส่สองเส้นกันครับมันนี้ ปลามันก็
ปลาตัวมันน้อย
ตัวมันน้อยครับผม
เรา2 เซนครึ่งนี่แหละ
สองเส้นเครื่องตลอดพี่น้อง
อึ๊บตีได้ยังอะนะ
ติดงาใหม่บ่เนาะบ้านพี่น้องเอ้ย
โอ้นั่นไง
ว่าอยู่
มีเอามันขึ้นมาเอามันขึ้นมา ลากมันขึ้นมา เออนั่น
มากำนันพี่น้องเอ้ยย่อขาด
อุ้ยปลาล่วงเลย
ลงมาซะ
เออนั่นแหละ
มันบ่แม่นที่เจ้าของพี่น้อง
ปลายังเหลืออยู่อ่ะตัก
มาเก็บ มาเก็บความสะอาดที่เพิ่นฮะ
<laughs> แต่ที่นี้ไม่ค่อยมีใครยกอ่ะ
ยามว่างก็มาสิเด้อพี่น้องเอ้ย
จับเบี่ยงขึ้นมาบนเลย
มันปลาใหญ่คือสิบ่แม่นดอก
ปลาใหญ่มันต้องยอดิยูลงไป
มันเป็นอีกแบบนึง
นี่มันยืด <laughs> ติดยืดเลย
โดดพี่น้อง โดดบ่โดดบ่โดดบ่
โดดแล้วนึงอุ้ย
โดดไปอีก ไปพี่น้อง เป็นคลองที่ผมนั่งแรงผมมัน ท่องยกนี่พี่น้องเดินยกตามคลองนี่นะ
เดินยกตามคลองนี่แหละ คลองนี่แหละ
คลองนี่ละติดปลาแตกสุดๆนะพี่น้อง ปลากระดามปลาตะเพียนทองหน่อย ใครอยากได้ย่อกระทักเข้ามาได้พี่น้องเด้อ อยากได้ยอดำยอขาวกระโปรงยกย่อครับกองแกงอลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้พี่น้องหรือเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ อยากได้ยออะไรยังกระทักเข้ามาสอบถามได้ครับมีบริการจัดส่งคือกันครับผม ดูน้ำกันพี่น้อง ติงบ่ย่อติงบ่ติงแล้วพี่น้อง
ดึงแล้วดึงแล้ว
สองเส้นเชิงกัน เอาตัวที่เหลือพี่น้อง ตัวใดมันรู้ไปก็สร้าง ตัวก็ปกี่หายครับ โดดบอถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วถึงแล้วถึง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 โอ้
หัวเสียบนี่
หัวเสียบครับผม ปลากระดามจะหลายพี่น้องคล้องนี่
แต่ตัวมันก็โออยู่
ตัวกับบ่กี่หายครับ
สองเส้นครึ่งตินก็โอเคอยู่แล้ว
กระดามมันก็แต่ลองคล้องคล้องกับ ปลาอีแอบจังสิพี่น้อง
โดดแล้วโดดแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โหเหลือตัวเดียว นู่น โหยอ ดึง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 หลุดไหมหลุดไหมหลุด <laughs>
สามพี่น้องเอ้ย
ก็ตะเชียนโทรมา เดี๋ยวแล้วนึง
ไปแล้วไปเร็วเหลือตัว
น้อง เหลือบ่เหลือสองตัวสามตัว
ยังโดดไปอยู่ เห็นโดดก็ยังมีหวังพี่น้อง เดี๋ยวดักเอามันจะมาเป็นฝูงอีกว่ามันเนี่ย ฝูงใหญ่
ดึงแล้วดึงแล้ว
ตึงตึงตึงแล้ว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 
โดดไปก็หลาย
หัวเสียบ
ที่ตึงไม่ได้อะไรหัวเสียบ <laughs> ยอสันสะเทือนนี่หัวเสียบไง
ขยับขยับขยับ
เชือกไม่ได้ดูดีด้วยเพราะ มันเกี่ยวขนาดนั้นแล้วเนี่ย
หัวเสียอยู่บ่รอบนี้ โอ้โห
โอ้โห โดดไปหมด
รุ่นเล็กพี่น้องรอบนี้
<laughs> มีแต่รุ่นเล็กทั้งนั้นเลย
ให้รุ่นใหญ่ๆมาคือแบบบางหันนี่ก็ ย่อกับตึกตักเลยพี่น้องเนี่ย
มีแต่รุ่นน้อย ดึงดึงดึง
นี่เลย
เอาล่วงแล้ว
ตีงบ่ยอดตีงบ่
ตึงแล้วตึงแล้วสองตัว
ตัวหนึ่งเลยพี่น้อง สองตัว
โอ้ยโอ้ยเขย่าเขย่าล่วงตัวนู้นล่วงแน่
สามครับ
ไอตัวนู้นครึ่งตัวแล้วเร็วๆ
ใส่ลูกนุ่นนะ
<laughs> เสียดายครึ่งตัวแล้ว <laughs>
เฮ้ยแดดส่องหน้าพอดีพี่น้องนั่นนี่
แดดส่องพอดี
มีก็มีอยู่ครับท่านบ่บังแดดให้ครับผม
อยู่คนละฝั่งกับตะวันพอดี
โอ้ย โดนร่มมา
ลมเย็นอยู่
โอ้
โอ้
โดดละ
โดดเลย
นำติงได้กระโดด เอายังเหลืออยู่พี่น้องเหลืออยู่
สองตัว
สองตัวครับ
อ๋อเสียบอยู่นี่
เก็บไป เก็บผสมหน่อยไป
เก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้หลายเองแหละ เก็บไปเดี๋ยวเผื่อมันมาเป็นฝูง โดดแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลงมึงก้นยอพี่น้องเบิ่งน้ำผุนละขางน้ำหูพุ่นละ
<laughs> จังดูหัว เกาะอยู่หูนู่นมาตั้งหลายตัว
ก็มาสิก็หายไปพี่น้องเอ้ยปลา พอได้อยู่ดอกครับพอได้ติด พอได้ลุ้น นี่ก็ยกขึ้นมาแล้วบ่มีปลาติดครับผม หัวเสียบ่ มีบ่ มิด
นี่เดี๋ยวอ๋อไม่เสียบจ้านอนมา
สองพี่น้อง สองตัว
เอ้า
หอยบ่เอาหอย
<laughs> หอยน้อย
กินบ่นี่แซ่บช่วงนี้
หอยเหนียว
ยังเหนียวอยู่พี่น้องหอย
คือเหนียวเนาะไม่เข้าใจ
เดี๋ยวมันเป็นส่วงมันก่อน ถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้วถึง ตัวเดียว
สอง <laughs> สองตัว
ดูน้ำกันพี่น้องรถบาสิกลับมาเป็นฝูงอีกบ่ป๋า
โดดแล้ว
โดนแล้ว
โอ้ยมี3-4ตัว
ลูกเป็นพี่น้อง มันลูกปลาสอยหลายฮะ
ลูกมันเยอะแยะ
เส้นหนึ่งจะอยู่บ่อยู่มัน
เก็บเอาเถอะ
หัวเสียบครับ
หัวไปครึ่งนึงแล้วอะ
เราสองเส้นมันยอมแม่งก็สิเสียบพักก็หนีพี่น้องมัน ทึ่งปลากระจกทึ่ง ปลาน้อย
หลุดแล้วนะ ปลาหน่อยหลาย
ก็เริ่มกลับกันแล้วพี่น้องปลาบ่ติดแล้วครับ มันก็ติดแล้วสร้างสิละ เราละตัวสองตัวสิพี่น้อง เดี๋ยวพนันบ่เอิ้นบ่ติดทั้งนี้ พากันกลับครับ
เขาไม่เรียกว่าติดนะทางเนี้ย ทีละตัวสองตัวเขาเออว่าติด ถ้าติดตั้ง4-5ขึ้น
กลับกันไปพักเอาแห้งพี่น้องเวลาช่วง
คำๆมาไหม
บ่ายๆเผื่อค่ำๆเผื่อออกมายกกันไหม หรือปลาติกระโทเอิ้นกันพี่น้อง ปลาขึ้นไปยังสิครับ
โดดบ่
นี่เด้
โดดนู่นนะ
นี่เด้
หมด <laughs> หมดเลย โดดจริงๆโดดทะลุไปหมด
ตัวนี้ไม่บ้าหันสักสองตัวสามตัวแล้วมั้งหัน ไปเอาบัวท่าน
น้ำมันลึกอะ
มันหลายพี่น้องสวมหัวมันแล้วครับเนี่ย ไอ้ขางัดบ่ มีจีรี
นี่มาตัวหนึ่ง
เอ้ยเด็กขางัดตัวนี้พี่น้องเอ้ย ได้อยู่
<laughs> ได้ ดึงแล้วดึงแล้ว อุ้ยเฮ้ย
มันก็มาอย่างสิพี่น้องแต่มาหันโดน
<laughs> โอ้ย
ที่หาตัวสิกรอบกับไข่อยู่ฮะ
ไม่ค่อยมาสิ <laughs> หายไปนานเลยกว่าจะมา
โอ้มีแต่สวยหน่อยพี่น้องเอ้ย พูดเลย
<laughs>
ปลากระดามกับปลา
โอ้ดูปลากระจกเลย
กระโจกยังไงก็ปลากระดามพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ยตัวเบลอเลยอะ
มีแต่ปลาหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย